ความรู้สึกหลังดู digimon ตั้งแต่ตอนที่หนึ่งจนถึงตอนเกือบสุดท้ายเนี่ย คืออันนี้เราต้องบอกก่อน คือเราอ่ะเป็นแฟนคลับ digimon adventure มาตั้งแต่เด็กและโตมาด้วยกันเลย คือภาคอื่นก็มีดูบ้าง อย่างภาค Tamers ดูนิดหน่อย แล้วก็ภาค Frontier ดูจนจบ แต่ว่าไม่ได้ประทับใจเท่าภาค Adventure ส่วนภาค Saver กับภาค Cross War เนี่ย ไม่ดูเลย คือ Saver มีโผล่มาดูบ้างนิดนึง แต่ Cross War คือเราไม่ดูเลยเว้ย แล้วก็ข้ามไปดูอีกทีอ่ะ คือมันจะมีตอนพิเศษที่เป็นรวมพลอ่ะ ก็คือข้ามไปดูตอนนั้นเลย แต่ว่าถ้าภาค Adventure เนี่ย คือดูครบทุกตอน แล้วครบทุกภาคด้วย ดูหลายรอบด้วย ทั้งภาคหนึ่ง สอง ไตร คิสุนา ภาษาไทย ภาษาญี่ปุ่น ดูหมด แต่ว่าเราอะไม่ใช่สายเกม คือเราอะจะเป็นสายอนิเมะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องข้อมูลเกมก็จะไม่ได้ตามและ จนกระทั่งปี สองพันยี่สิบ คือ toei อะได้ประกาศออกมาว่าจะทำ Digimon Adventure Remake ใหม่ โดยใช้ชื่อว่า Adventure Reboot ตอนนั้นน่ะดีใจมาก ที่แบบเฮ้ยเราจะได้เห็นการ์ตูนที่เราชอบเนี่ย กลับมาโลดแล่นบนจอทีวีอีกครั้ง จนได้ดูตอนแรก แล้วเรารู้สึกว่า เอ้ย มันก็ไม่เลวร้ายนะ งานภาพโอเค เพลงก็เพราะ แต่พอเริ่มดูไปสักพักอะเริ่มรู้สึกไม่ชอบ มันเหมือนกับในเรื่องมันยืด แล้วก็ด้วยความที่ตอนนั้นอะเราอะยังติดตากับเอ่อ digimon ยุค เก้าสิบ อยู่อะเลยทำให้เราอะไม่ได้ดูต่อ ก็เลยเลิกดูไปสักพักหนึ่ง จนเมนเราอะนะ เราอะเป็นเมน takeru เว้ย แล้วตอนที่ยี่สิบอะ takeru มันมา พอดูใช่ปะก็รู้สึกแบบว่า เฮ้ย ทำไม takeru มันมาแบบไม่ธรรมดาเลยวะ เราก็เลยแบบนั่งดูใหม่ตั้งแต่ตอนที่หนึ่งอะยันตอนปัจจุบันในณตอนนั้นนะ ซึ่งจำได้เลยอะตอนนั้นอะพยายามแบบเปิดใจสุดๆ ลบภาพ เก้าสิบ ลบหลักฟิสิกส์ทั้งหมด
ペガスモン、あいつの口を狙って。ロデオギャロップ。
แล้วก็มานั่งดูเพราะพี่ takeru คนเดียว จนกระทั่งตอนห้าสิบเริ่มเซ็งเป็ดกับพี่ไทยมากค่ะ คือบทมันเยอะมากแบบ คือในตอนนั้นน่ะมันจะเป็นตอนที่เด็กทุกคนอะไปตามทางของตัวเองใช่ปะไอเราก็แบบอยากจะเห็นแต่ละคนโซโล่เดี่ยวเว้ย กลายเป็นว่าอะไร taichi โผล่ทุกตอน ขออีกนิดนึงก็ยังโผล่จนเรารู้สึกแบบ เฮ้ย toei จ๋า ยัดบทเยอะเกินไปไหม เราก็รู้แหละว่าเขาอะอยากจะขายของ เพราะว่า character เรื่องนี้มันก็เยอะใช่ไหมล่ะ แต่ว่าเหมือนกับไม่ค่อยประสบความสำเร็จด้านนี้นะ เพราะแบบยิ่งทำคนยิ่งเกลียดอะแก คือแบบยังเห็นมีมอยู่เลยอะว่า เอ้ย taichi เธอทำให้ทุกคนเกลียดฉันเลยอย่างเงี้ย โอ๊ยขำขำโอเค แล้วก็อีกอย่างคือฉากแปลงร่างเราว่ามันลวกมาก ลวกณที่เนี้ยไม่ใช่ของอากูมอนกับกาบูมอนนะ ลวกคือของเด็กอีกหกคนที่เหลือ คอนเซ็ปต์เดิมๆ ขยายร่างใหญ่ สวมเกราะจบ แล้วก็แบบเล่นมุกอย่างเงี้ยซ้ำซ้ำซ้ำก็เลยค่อนข้างที่จะผิดหวัง กับอีกอย่างหนึ่งก็คือภาพมันไม่ค่อยตรงปก คือถ้าเกิดใครดูเพลงเปิดเพลงปิดเนี่ยก็จะเห็นว่าเหมือนเด็กแปดคนเนี่ยผจญภัยด้วยกัน สนุกสนานด้วยกันแต่แบบในความเป็นจริงอะ เนื้อเรื่องอะก็จะเป็น digimon น้องหมาที่คอยเป็นยานพาหนะให้กับทุกๆคนมีเรือบินมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆมากมาย แล้วก็ส่วนใหญ่อะมันแยกย้ายกันเดินทางอะมันเลยแบบอารมณ์ไม่ได้แบบว่าลำบากมาด้วยกันเท่ากับภาคหนึ่งอะนะ ถ้าเกิดภาคหนึ่งอะจะเห็นได้ชัดเลยว่าเด็กกลุ่มนี้แบบโอ้โหดิ้นหนีกันแทบตายร่วมทุกข์ร่วมสุข เหมือนเป็นต้องเป็นเพื่อนกลุ่มนี้เท่านั้นอะถึงจะเข้าใจความรู้สึกของคำว่าผจญภัยแต่ก็อย่างที่บอกขั้นต้นนั่นแหละมันก็เลยทำให้ดูภาคเนี้ยเหมือนขาดเสน่ห์ไป กับอย่างสุดท้ายอ่ะคือ เซ็งกับคำว่างานเผาของภาคนี้มากแต่ว่าลงสีสวยนะอันนี้ชอบ ตอนแรกอ่ะดูๆนะ มันก็ยังเป็นแบบยังเป็นรักษาความว่ามาตรฐานของ toei อยู่แหละแต่พอเริ่มหลังๆอ่ะเราเห็นหลายจุดมากที่แบบงานมันเหมือนเป็นงานลวกอ่ะงานรีบงบน้อยอันนี้เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเป็นเพราะโควิดหรือเปล่าเลยทำให้งานหลายอย่างมันต้องสะดุดแต่เราคิดว่าภาพหลายจุดอ่ะมันเหมือนมันรีบเกินไปมันไม่สวยมันไม่สวยอย่างที่ต้องการอ่ะอย่างแองเจมอนเนี้ยคุณไปดูภาคนู้นโอ้ยแองเจมอนฉันโคตรสวยหุ่นอย่างเพรียวมาดูภาคนี้แบบโอ้โหล่ำอย่างกับนักกล้ามรับไม่ได้อันนี้รับไม่ได้จริงๆ <sighs> อ่ะ เรามาในส่วนที่มันแบบเราชอบบ้างดีกว่า ก็อย่างแรกเลยนะคือชอบตรงที่ว่าเขาตัดสินใจถูกต้องแล้วแหละที่จะเลือกรักษาลายเส้นเดิมไว้ หรือจะเรียกว่าลอกลายล่ะเพราะแบบโอ้โหลายเส้นแบบอย่างเป๊ะอะแค่เปลี่ยนเสื้อเฉยๆเองอะนะ ที่เราคิดนะนะทาง toei ตัดสินใจจะใช้ลายเส้นเดิมอะน่าจะเป็นเพราะว่าภาคไตอะ แฟนคลับไม่ค่อยโอเท่าไหร่เพราะว่าถ้าเราไปดูภาคไตเนี่ยก็จะมีหลายจุดเลยที่ไม่ใช่หลายจุดสิต้องบอกว่าเขาเปลี่ยนลายเส้นเปลี่ยนสตูดิโอเลยแต่ว่าแค่ลิขสิทธิ์เป็นของ toei เท่านั้นอะเออแฟนคลับหลายคนน่ะที่ไม่ค่อยโอเคกับตรงนี้ก็เลยคิดว่าเขาต้องการใช้ลายเส้นเดิมเพื่อที่จะได้ดึงแฟนคลับเก่าอ่ะเข้ามาแล้วก็เปลี่ยนชุดเพื่อให้ชุดเนี่ยมันไปตามกับสมัยมากขึ้นน่ะนะแต่เรารู้สึกว่าเขาใส่ใจตรงที่เขายังคุมโทนสีของ character นั้นๆ อ่ายกตัวอย่างอย่าง taichi เนี่ยก็เป็นเสื้อน้ำเงินเหมือนเดิมแต่ว่าลบบางจุดออกอ่าอิซึมิก็ยังเป็นสีส้มแค่เปลี่ยนแบบเสื้อส่วนยามาโตะก็เปลี่ยนจากเขียวเป็นม่วงแต่ว่าสีม่วงมันก็ยังแบบคุมโทนของความเป็นรองพระเอกยังมีความเป็นยามาโตะอยู่ก็โอเค แต่ว่าไออีกคนนึงเนี่ยสิเปลี่ยนจนฮะโอ้ my god คือเจ sora เจ๊ sora เปลี่ยนหนักสุดเลย คือเปลี่ยนทั้งชุดไม่พอนะ หมวกก็เปลี่ยน ไอตอนแรกที่เราดูก็แบบใจเริ่มหวั่นแล้ว โอ้โห หมวกก็จะเปลี่ยนด้วยเหรอ แต่ว่าสุดท้ายตัดสินใจก็คือใช้น้องหมวกสีฟ้าใบเดิม กับอย่างต่อมานะ คือมันก็ ยี่สิบ ปี digimon แล้วอะแน่นอนมันก็ต้องมี digimon ใหม่ๆเกิดมานะ แต่ภาคเนี้ยมันเล่นเอารวมมิตรเลย สปีลงสปิริตก็คือไม่ไม่เกี่ยว ขอให้มันขึ้นชื่อว่า digimon ก็คือเอามาใส่ให้หมดเลย มันเลยทำให้การแปลงร่างเนี่ยเป็นอิสระมากขึ้น หลายคนที่ดูเนี่ยก็จะรู้ว่าแหละว่าภาคเนี้ยมันมีหลายฟอร์ม อย่างวอร์เกรมอนก็จะเป็นมีฟอร์มแบบสายฟ้า เมทัลการูรูมอนก็จะเป็นแบบซามูไร อึ้งสุดเปกัสมอน เพราะว่าอะไร แปลงร่างเป็นแองเจไม่ได้ แปลงร่างเป็นเปกัสมอนแม่งแลไม่งอ กับอีกอย่างหนึ่งคือเราว่าการแปลงร่างภาคเนี้ยมัน make sense มากกว่าภาคของ เก้าสิบ ตรงที่เวลาเจอศัตรูอ่ะเราก็ต้องแปลงร่างอ่ะเพื่อให้มันสูงกว่า แต่ถ้าเกิดใครดู เก้าสิบ อ่ะ คือมันกว่าจะแปลงร่างได้มันลำใหญ่มาก โดยเฉพาะพี่แองเจมอนของเรานะคะ คือคนอื่นนะเขาแปลงร่างสู้กันแบบจวนจะตายอยู่แล้ว พี่เขาค่อยเพิ่งมาออกตัวแล้วก็ไปชนะศัตรู ทั้งนั้น ต่อมางานลงสี เราขอไม่พูดงานวาดนะเพราะเราบ่นไปแล้วช่วงต้น แต่ว่าเราว่าภาคเนี้ยลงสีอะสวยมาก มันจะมีอยู่ตอนหนึ่งอะที่เป็นตอนที่เซราฟิมอนอะโผล่เป็นเงาออกมา เราว่าฉากนั้นอะเซราฟิมอนโคตรสวยอะแล้วแบบมันเป็น the แบกมาก เพราะว่าตอนนั้นอะมันไม่มีเลยเลย ภาพก็เผาเนื้อเรื่องก็งันๆ แต่แบบฉากเนี้ยสตูดิโอเขาลงสีสวยมาก เลยรู้สึกว่าตอนเนี้ยมีซีนนี้ซีนเดียวนี่แหละที่ประทับใจเราสุดๆ อีกอย่างคืองานเพลง งานเพลงถ้านับแต่เพลงอย่างเดียวนะ เราว่าเพลงของภาคเนี้ยดี ดีทุกเพลงเลยทั้งเพลงเปิดเพลงปิดอารมณ์ได้ เพลงประกอบคือเลิศ
Oh yeah 強がって飛び乗って風になって青空昨日を越えろ。
ตอนเราดูเพลงเปิดครั้งแรกนะ เรารู้สึกแบบ เอ้ย อารมณ์มันได้อะมันแบบเหมือนฮึกเหิม แล้วก็แบบได้ไปผจญภัยอะไรเงี้ย แต่ว่าเสียอยู่นิดนึงที่ตัวภาพอะมัน taichi เยอะไปหน่อย แต่ว่าถ้าโดยรวมแล้วอะเพลงเปิดถือว่างานดี กับเพลงประกอบตัวอื่นอะมันจะมีอยู่แบบเพลง Extreme Five เพลง Break the Chain อะไรเงี้ย ซึ่งในทั้งหมดทั้งมวลอะเราชอบเพลง Break the Chain มาก
お兄ちゃんたちと一緒に。
決めた時 Just
行くよ、エンジェモン。
คือแบบตอนฟังท่อนเนี้ยเรารู้สึกขนลุกมากเราชอบเพลงนี้เพลงนี้ร้องดีแล้วก็โดนแต่งมาดี คิว ซี ดีชอบ แล้วก็เพลงปิดเราว่าเพลงปิดทั้งหมดอะดีหมดเลยนะเราชอบเพลงปิดของเพลงปิดแรกมากแบบมากๆคือใครติ่งคู่พี่น้องคู่เนี้ยคือมีกรี๊ดอะ
破れた知った悔しさは種やがて芽吹き屋根となる。その扉叩く理由、今が未来を作るから。
งานดีภาพดีความหมายที่จะสื่อดีนักร้องก็น่ารักคือเพลงเขาดีจริง ส่วนเพลงปิดสองกับสามอ่ะเราว่าภาพสวยแล้วก็น่ารักแบบ ตัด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 แต่ว่าเพลงสี่อ่ะเรา เราว่ามันหนวกหูไปหน่อยอะนะ
終わりなんかないぜ、そうさ、ここは今僕らの出発点。青い空海の果て、誰も知らない明日は。
อันนี้ในความคิดเรานะความคิดส่วนตัวเรานะส่วนเพลงห้านักร้องหล่อเพลงดีแต่งานภาพลวกมากรับไม่ได้ มันเหมือนเอาภาพมามาแบบมาปะมาแปะแล้วก็แบบ ขยับแค่นั้นน่ะแต่ว่าเพลงนักร้องคืองานดี เย้ก็จบไปแล้วนะคะกับคลิปบ่นของเราในวันนี้เป็นคลิปวิจารณ์ก็ว่าได้นะก็มาดูกันค่ะว่าพรุ่งนี้เนี่ย Digimon Adventure จะเป็นตอนสุดท้ายแล้วจะจบแบบไหนกัน คือเราก็ไม่ได้หวังตอนจบนะว่ามันจะดีสักเท่าไหร่เพราะว่าในหัวเราตอนนี้เราหวังให้มีภาคต่อมากกว่าเพราะว่าตั้งแต่ที่เราดูมาเรารู้สึกว่าเนื้อเรื่องอ่ะมันยังแบบยังไปไม่สุดอ่ะยังมีปมอีกหลายจุดที่ยังไม่เฉลยแล้วก็บริษัทอ่ะที่ทำเรื่องนี้มันคือ toei ไง เราก็เลยค่อนข้างมั่นใจว่า toei มันต้องมีทำภาคต่อแน่ๆก็รอดูกันต่อไปค่ะว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราอาจจะลองมาทำคลิปวิเคราะห์กันค่ะว่าทำไมเราอ่ะถึงมั่นใจว่าภาคเอ่อ digimon เนี่ยมันจะมีภาคต่อ เดี๋ยวขอไปดูใหม่อีกรอบนึงก่อนนะก็ขอบคุณนะคะที่มาดูเอ่อที่ดูจนมาถึงตอนนี้ ขอบคุณนะคะที่ดูจนมาถึงตอนนี้วันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีค่ะจ้าเน